มาแล้วครับ มาแล้ว
ยักตาเลยเมียนเธอบ่
ดูเวลาเดินเขาทำมืออะไรกันนะ ดูเขาเดิน
เออตกกลางเต้นกลางโอ้ยกี่จะบานเอ้ยเราเรียกกลางเต้นเลย
ผมลงแล้ว ไล่ให้ขึ้นขับบ้าง เดินดูแต่เขาทำงานนี่เอ๊ะไม่ได้ครับ
ฮะ
เดินมาแล้ว
ราชสกดาน
ต้องขยับมือตลอดนะครับ ขยับแบบนี้ถึงจะเดินได้นิ่ม
โอเค
ทำงานข้าราชการนะครับ นี่ ดูข้าราชการ
เออก็นึกเนี่ยโทรเครื่องอะไรไม่ยังไงนี่
ข้าราชการ
เออกี่ปุ่งเร็วไหมเนี่ยฮะจำกี่โทรโม
นี่ก็งาน ชั่วโมงครับ จัดไป
เวลาด้วยเด้อมือเรียกเขา
50
เออก็เลย
เริ่มแล้วครับ พิเชษดูเวลาด้วย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ 40 14 40 14 40เริ่มงานครับ ไป ช่วงครับช่วง ฝั่งนี้จะลึกอยู่แล้ว ฝั่งโน้นตื้น นี่ครับ คันประมาณนี้ทำงานชั่วโมง สบายเลยครับหวานเจี๊ยบ ชั่วโมงละ 1,500 ครับ PC 160เฮ้ย160 60ครับ เมื่อเช้าทำอยู่ฟากโน้นชั่วโมงหนึ่งครับ150 บาท เฮ้ย 1,500 บาทครับชั่วโมงหนึ่ง กินหมูเลยครับ <laughs> พิเชษกลับวันไหน กลับวันไหน วันนี้นะ เราอยู่สักคืนหนึ่งก่อน
ทางนี้ไม่มีแม่ไม้เลย
<laughs> ฝั่งนี้ไม่มีแม่ไม้หรออยู่ไม่ได้ อย่าไป
มีแต่คนสวยๆแล้ว
ว่า งานเฮีย นี่ มีคนถือร่มมาด้วย โอ้
บะเลิกเจือนพังเด้บะประรุนบดพังเด้
อันนี้ก็ทำตามอะไรนี่ วันเดียวก็กลบนะครับถ้าฝนมา พูดถึงอ่ะ เอาดินใส่ตรงที่มันทะลุอ่ะใส่ให้สูงมันจะไหลมานี่เหมือนเดิม กดตัวนี้มันจะถมกลับมาคืนเลย
นี่มันนิ่งแล้วไม่น่าจะถมไม่น่าจะขุด
เนาะ มันแข็งแล้วอ่ะ
มันแข็งแล้วไม่น่าจะขุดหรอก งานราชการครับหากินง่ายอย่างนี้แหละ
<laughs> หวานเจี๊ยบ
ขุดแต่ที่เดิมๆ <laughs> งานราชการ
ขุดแล้วขุดอีก
ยับเลยเจ๊
บุงกีแน่นเปรี้ยครับ จระบีไม่ค่อยได้กินครับ <laughs> อัดไม่เข้า โอ้ทางนี้มันก็แคบ
เมนทาโต ดอจองกู้กี้บ่
โอ้โกนะเนาะ
ถ้านังรับมุนกับมันได้โตเก็บระวะคือไว้มุนเนาะ
หอมุนเลย
มาเคยจ้ะ
เต้ามุนก็เต้าเตรียมระบอกเต้าเลยปะนะฮะ มาเดี๋ยว ด่าป้ายเปล่านอด่าป้ายเปล่า
เอ๊ะ ไปโอ้ยกี่โมงไงเพิ่มสิ
โมติด
กี่ลองครึ่ง
อู้บะโมพ่อไงเนาะ
โอ้ย
ไงลองเครื่องบะโมพ่อ
โอ้ย
โมตัวหน่อยแต่จงหน่อยแน่
ไอ้เงียนเอ้ยก็ คนเราเรียงเนาะ ทีมงานเนาะร้อย
พังก็เปลี่ยน
<laughs> ทีมงานเก็บเลย
พังก็เปลี่ยน
<laughs> สูบาได้เจ๊
โอ้ร้อนครับนี่ งานข้าราชการ
งานราชการ
ดู แน่นอนมากเลย เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
เอ๊ะ เป็นใบบ่
เอ๊ะ
เขาบอกเป็นใบบ่
มือมันเคยเลยมาจอเลยมือมันเคยนะ
กิจอ๋อแล้วกินได้เหยขนมภาษาเธอได้อย่างไรนะกินได้เหย เธอได้ที่เรามาจะอามเมื่อกี้ก็ได้เหยเลย ไอ้ท่าเธอจอกินก็ได้ชอบไปเลยจอยไอ้ท่า ไอ้เพลงนี่แต่ขนม เธอได้หรือได้เยอะก็ได้จอที่มาอามเลย
<laughs> โอ้แป๊บเดียวเองถึงนู่นแล้วครับ หวานเจี๊ยบ ตลอดวันติก็วีวือวีวือโรย เดี๋ยวมันไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย <laughs>
มันปะชีโรสมัวกี่เรื่องเนี่ย
สวยงาม อันนี้น้ำตัวนี้จะไปโรงเรียนนะครับ ไปสระโรงเรียน
ไปท่วมโรงเรียนก่อนแล้วก็ค่อยมาคืน
ใช่ ประชาชนไม่เป็นไรให้แต่ในเรียนในน้ำก็พอ
บ้านเดียวเลย
<laughs> ไปชิด <laughs> ก็ไม่เจ๊
บ้า ถ่ายคลิปบาตัดคลาส
เตยาวเลย
ตัดคลาสเจ้าลูกเอ้ยไปป่าบอกกี้
<laughs> กิมลือเต
ยายเพี้ยให้เนาะ ยายเพี้ย ป่าบอกกี้ อาหารปลา
เจริญยุกเฉดเลย
อาหารปลา เด็กรุ่นใหม่รู้จักไหมเนี่ยอาหารปลา
อาหารป่าครับ กฐินครับสมัยแต่ก่อนไปโรงเรียนก็อยู่ในป่ากฐินนี่แหละ ก่อนที่จะถึงโรงเรียนนะ อ่ะ รอเจอกันคลิปหน้าครับกับคลิปนี้บ๊ายบายครับ